ดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ คุณชอบคำนวณนะคะ วันนี้นะคะจะมาให้แนวทางลาวพัฒนาคลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มา วันนี้นะคะ เมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่สิวันจันทร์ที่แล้วเนาะ ตัวรูดเราไม่เข้านะคะ แต่เรามาได้อย่างนี้เลย บนล่างเลยนะคะ นี่บนล่างเลยนะคะ นี่ออกสามเก้าศูนย์ ศูนย์สามเก้าศูนย์จ้าเว้มา ใครตามก็ได้ตังค์เนาะ เจาะนะ เจาะนะ เจาะนะคะ อืม ไป รอบต่อไปกันเลยนะคะ ได้อีหยังละรอบต่อไป เอ้า โพยโพยหาโพยก่อน โอเค อ่า ใครอยากสนับสนุนหนูก็โอนค่าน้ำใจมาได้นะคะ ค่ากาแฟ ค่ากระดาษก็ยังดีเด้อพี่น้อง เราได้อะไรวันนี้ วิ่งรูด เจาะตามตัวไปเลยค่ะ วันนี้เด่นอยู่สามตัว ทุกคนทำไงดีอ่ะ เอาไง อ้าว คือ คือหวยลาวเนี่ย ไม่มีคำว่าแน่นอนนะคะ โอ้ นะคะ สี่ตัว <laughs> นี่นะ นะคะ ถ้า ถ้าศูนย์สามศูนย์เก้าเขามาแล้วนะคะ ทุกคนก็ติดไว้นิดนึงก็ยังดีนะคะ คือทั่วเป็นไปตามสูตร หนูทำหวยตามสูตรนะทุกคน หนูก็มาประมาณนี้ค่ะ นะคะ
แอล เอ็ม แดงซองเล็กค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไปเซเว่น
นะคะ นี่คือหวยของเราถ้าศูนย์สามกับศูนย์เก้ามาแล้วก็ แค่เบาๆก็พอนะคะ คือกันไว้สักนิดนึงนะฮะนะครับผมนะครับผม นะฮะ ประมาณนี้ นี่แหละ ลาวพัฒนามีเท่านี้ค่ะ เน้นให้เท่านี้พอ ชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เจ็ดศูนย์เหรอ ไม่เอา ไม่เป็นไร มาคือมาคุณเท่านี้พอค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ